เรามาต่อกันเลยนะคะ อันนี้เราจะจบแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเอ่อการจบเนี่ยเรามีสองแบบนะ แต่ป้าสุจะถักให้ดู เดี๋ยวป้าสุทำคลิปแยกให้ดูนะ อันนี้เราจะถักแบบแบบหนึ่งนะ ก็คือทำโซ่สามของเขาแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามโซ่ แล้วก็ไปจบที่จุดเริ่มนะคะ จบตรงจุดนี้นะคะ ดึงให้ตึงนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ล็อกค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงไปหนึ่งห่วงเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในช่องถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่สามเป็นหลักที่หนึ่ง ตรงจุดนี้นะคะ แถวที่สามเนี่ยเราจะเป็นพอหนึ่งคอห้านะ ตอนนี้เป็นหลักที่หนึ่งไว้นะคะ ก็ พอหนึ่งคอห้า อันนี้โซ่สามก็จะเป็นหลักที่หนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็ถักอีกสี่หลักค่ะ พอหนึ่งคอหลักที่เป็นสองนะคะ แล้วก็สาม พอหนึ่งคอหลักที่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอหลักที่ห้าค่ะ พอครบห้าหลักแล้วนะคะ ก็ได้แบบนี้นะ เราก็จะทำคอทอหนึ่งลงในช่องถัดไปเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ แล้วก็คอทอหนึ่งค่ะ ในช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำพอหนึ่งคอห้า อันนี้เป็นมุมนะ พอหนึ่งคอห้า โซ่ห้า และพอหนึ่งคอห้าในช่องเดียวกัน ก็จะเป็นมุมนะคะ ซึ่งตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยเราทำเป็นครึ่งมุมเอาไว้นะคะ อ่า อันนี้นะคอหนึ่งคอห้า แล้วก็โซ่ห้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ต่อไปเลยค่ะ พอหนึ่งคอห้าในจุดเดิมนะคะ ก็จะเกิดเป็นมุมขึ้นมานะ อันนี้เป็นมุมเต็มมุมที่หนึ่งนะคะ แต่ส่วนเมื่อคู่นี้เนี่ยเราได้ ด้านข้างหนึ่งด้านละนะคะ พอหนึ่งคอหลักที่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอหลักที่ห้าค่ะ แบบนี้นะคะ คอทอหนึ่งลงในช่องถัดไปค่ะ อ่า เรากำลังทำด้านที่สองอยู่นะคะ โซ่ห้าค่ะ แล้วก็คอทอหนึ่งในช่องถัดไปอีกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำมุมที่สองนะคะ มุมเต็มมุมที่สอง นะ วิธีทำเหมือนเดิมนะคะ คือพอหนึ่งคอห้าโซ่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอห้าในช่องเดียวกันค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอสอง พอหนึ่งคอสาม พอหนึ่งคอสี่ แล้วก็พอหนึ่งคอห้าค่ะ ได้ครึ่งมุมแล้วนะคะ โซ่ห้าค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคออีกห้านะคะ ในช่องเดิมนะคะ เป็นมุมที่สองนะคะ เราจะถักทั้งหมดสี่มุมค่ะ เป็นสี่มุมสี่ด้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วคอทอหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ได้สองมุมเต็มๆนะ เพื่อให้สวยงาม เหมือนกับที่เราตั้งใจไว้นะคะ เราก็ถักให้ครบนะ เป็นสี่ด้านนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ